มีคนลือว่าไฟฉายเครื่องบินหรือ เอ็ม สิบเก้า ตัวนี้เป็นไฟสว่างที่สามารถส่องได้ไกลนะเป็นไฟฉายที่สว่างสามารถส่องได้ไกลนะครับเรายังไม่เชื่อเหมือนกันนะพี่เขากำลังส่งมาให้รีวิวด้วยนะครับวัสดุตัวนี้จะเป็นอ่าอลูมิเนียมเนาะ เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กดังนั้นจะมีเคลือบกันสนิมอยู่แล้วนะครับในส่วนของหน้าโคมนะครับผมก็จะเป็นโคมขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผมนี่เลยเนาะนะครับสายก็เป็นสายยืดแบบนี้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับสามารถใช้คู่กับขาตั้งกล้องได้ด้วยนะครับสวิตช์นะครับปกติจะมีสองอันนะครับเป็นสีส้มสองอันแล้วก็สามารถชาร์จไฟเข้าตรงนี้ได้ นะครับเห็นไหมนะครับมีสายชาร์จไปให้แล้วนะครับมีเปอร์เซ็นต์แบตด้วยนะครับเวลาใช้งานเนาะนะครับผมเดี๋ยวมาดูความสว่างด้วยกันนะครับว่าระยะที่ผม พูดคุยว่าเขาสว่างสว่างไปไกลมันจะจริงหรือเปล่าเนาะนะครับเริ่มต้นให้เราคล้องศีรษะเหมือนไปสายบ้านเราเลยนะ ปรับองศาแล้วก็เปิดเลยคุณพี่ดูความสว่าง นี่โหมดที่หนึ่งนะครับนี่คือโหมดที่หนึ่งนะครับนับเสาไฟฟ้าดังต้นดังต้นแรกดังนี้เนาะหนึ่ง สอง สามสี่ห้าประมาณหกเสาไฟฟ้าระยะห่างประมาณนี้คุณพี่ นะครับก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับเศษๆเนาะนะครับความสว่างคุณพี่มันจะเป็นรอบวงแบบนี้นะครับรอบวงแบบนี้นะครับแล้วก็สว่างไปไกลนะครับอยากมองไปตรงไหนก็สว่างนะครับและที่สำคัญสามารถลดแสงได้ด้วยเนาะ ลดแสงได้แล้วก็ปรับเป็นโหมดไฟกระพริบได้ด้วย ถ้าสว่างค้างสว่างแบบนี้เลยนะนะครับแล้วก็จะเห็นลำแสงที่กระจายออกไปแบบนี้เลยคุณพี่เห็นไหม มองนาข้าวก็เขียวกระจีแบบนี้ถ้าพี่คนไหนสนใจ เอ็ม สิบเก้า นะครับไฟฉายเครื่องบินตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ